สวัสดีครับผม ช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงรอดอเดี๋ยวมาดูกันว่าตัดรอดอตัดยังไงตัดง่ายขนาดไหนนะไม่ยากเดี๋ยวช่างใหญ่จะแนะนำให้ใช้รองฟัน อย่างเดียวเลย หวีได้น้อยหน่อย ก็หน้างานนะครับผมลูกค้า เป็นอย่างนี้นะก็คือ ไม่มีทรงเลยนะครับเป็นผมที่ หนาๆนะของเดิมเขาเป็นรองทรงสูงมานะที่ดูจากไกด์เก่าหรือว่ากรอบทรงหรือฐานทรงเก่านะ วันนี้วันนี้จะให้ ไถข้างล่างเกรียนไปนะ
ครับ
ข้างล่างเกรียนไปนะครับเดี๋ยวข้างบนนี้ให้เหลือจะจะสักเท่าไหร่ดี
สามเส้นครับ
สามเซนนะก็คือจะให้ออกประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ นะครับ ผมจะสวมรองฟันเบอร์สามนะครับเบอร์สามนะ เบอร์สามบล็อกเบอร์สามนั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็จะหยอดน้ำมัน หยอดน้ำมันนิดนึงนะ ไปสักหนึ่งหยดสองหยดใหญ่ๆหน่อย เพื่อจะให้น้ำมันมันวิ่งนะครับ วิ่งซ้ายวิ่งขวานะแล้วก็เปิดแล้วก็ตัดแล้วจะไถขึ้นสูงๆเลย นะครับ ทรงรอดอรอดอ ใช่ไหม ก็คือเป็นรองทรงสูงนั่นแหละสูงแบบ แต่ว่าไม่ไม่ไม่สูงมากนะเห็นไหม ไถตรงๆขึ้นไปก่อนนะเราแผ้วถางไปก่อนเอาเบอร์สามจวดๆไปก่อนนะ ไถตรงไหนตรงนี้เราจะไถทิ้งเป็นขาวใช่ไหมเนี่ยตรงนี้แล้วก็มาเน้นเฉพาะตรงนี้ก็พอนะครับตรงนี้ไถตั้งแต่ขมับขึ้นไปเลยเนี่ย ขมับขึ้นไปเลยนะไถจวดๆไปเลย นะ รอดอก็คือรองทรงสูงไม่มีทุยนะ ไม่มีทุยตัดตรงๆไปเลย ผมหนาๆอย่างนี้ก็ต้องใช้เจ้าปัตเตอร์เลียนนะครับที่มันมอเตอร์แรงๆแล้วก็ใบที่คมด้วยนะ มันถึงจะขาดนะเนี่ยรอดอ ต้องตัดให้มันให้มันสั้นแต่ว่าไม่เกรียนมาก นะ นายแบบชื่ออะไรครับเนี่ยมีคนถามมา
อืมชื่อพัดครับ
น้องขอบคุณพัฒนะหรือว่าน้องพัฒนะครับ ขอขอบคุณมากครับที่ให้ถ่ายวิดีโอสอนนักเรียนนะ หรือว่า เอฟ ซี ช่องใหญ่ก็ติดตามดูได้ผ่านช่องทาง YouTube กำเนิดซาลอนนะครับสอนตัดผมฟรีนะ มีร้านซาลอนด้วยรับสอนตัดผมชายด้วย นะดูถ่ายดูหรือว่าดูผ่านเพจ กำเนิดซาลอนได้นะเห็นไหมถ่ายตรงๆขึ้นไปเลยนะไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องไปงัดออกนะตรงๆขึ้นไปเลยนะครับเราไม่ต้องการรักษาความทุยนะ เพราะรอดอเขาไม่ให้มีทุย เขาเน้นสั้นๆไว้ก่อน นะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงๆไปเลย ทีนี้นะครับเราก็ เอานะครับเจ้ารองฟันออกนะ งัดออกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาไถ กำหนดความขาวนะขึ้นไปสักหนึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยว เราไถขึ้นไปเลยนะครับหนึ่งนิ้วไถแล้ว ไถแล้วก็หยุดไว้เนี่ยนะครับ พับหูไปข้างหน้านะ นะครับแล้วก็ ไถไปเลยนะครับ ไถไปเลยเนี่ยนะครับไถขึ้นไปเลย เขาเรียกว่าตั้งฐานขาวนั่นเองนะ ตั้งฐานขาวนะครับ หรือว่ากำหนดความขาวก็ได้นะครับ ไถแล้วก็หยุดประมาณบนใบหูนะ ความขาวนะครับให้อยู่บนใบหู ตรงไหนไม่สะอาดไถย้ำนะครับไถย้ำๆไถย้ำๆซ้ำๆแล้วหยุดนะหยุด หยุดไว้ก่อนนะครับ ด้านข้างไม่ต้องขึ้นสูงนะนะครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับข้างล่างก็ไถทิ้ง นะ นะครับด้านซ้ายก็ไถเหมือนกัน ไถแล้วหยุดนะครับหยุดนะ มันอาจจะไม่หมดนะครับอาจจะไม่สะอาดนะครับไถให้มันสะอาดให้มัน ให้มันทุกตอหมดนะ ไถขึ้นไปแล้วหยุดนะ ไถแล้วก็หยุดนะฮะ สังเกตว่าอะไร บนใบหูด้านซ้ายนะครับไถแล้วก็หยุด นะ ไถแล้วหยุดนะครับ ไถขึ้นไปเลย ด้านข้างผมมันมีน้อยไงแล้วก็ไถขึ้นมานิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ นะนิดเดียวนะ ด้านข้าง ซ้ายก็ขึ้นมานิดเดียว นิดเดียวพอ ขึ้นมาสักเซนหนึ่งอ่ะด้านข้าง นะ ไถสะอาดนะครับไถสะอาด นะ เห็นไหม เราจะได้ความสูงนะครับ ซ้ายขวานะครับประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราถอยคันโยกสุดเลยนะครับ ให้เป็น ศูนย์จุดห้า เราจะตัดบริเวณชั้นที่สองเนี่ย ให้มัน นวลนะครับเนี่ยแล้วก็ตวัดขึ้นไปเลยนะครับ ตวัดขึ้นไปเลย ตัดให้มันนวล ตวัดขึ้นไปประมาณสักหนึ่งเซนนะ มามา ทำไปเลย ตัดจากขวาไปซ้ายนะครับ ตวัดขึ้นไปเลย นะง่ายๆเลย ทำนวล คำนวณอย่างเดียว ตวัดขึ้นไปเลยง่ายๆนะ เอฟ ซี ช่างใหญ่ที่ อยากจะให้อาจารย์ใหญ่สอนนะครับตัดผมผู้ชายเนี่ย ดูให้เต็มๆเลยนะครับกอดูเลยย้อนดู เอาให้เข้าใจ ง่ายๆไหมสไลด์ขึ้นไปตวัดขึ้นไป ให้มันนวลก่อนนะ ให้มันนวลกันก่อน ตรงนี้ตวัดขึ้นไปเลย ให้มันนวลกันก่อน สไลด์ขึ้นไปเลยนะครับ จากเบอร์สามขึ้นทรงเบอร์สามใช่ไหมเราก็ไถขาวนวล ขึ้นไปก่อนนะครับนะตัวนี้เป็นหลุมใช่ไหมหลังใบหูเป็นหลุมแล้วก็ใช้มุมด้านซ้ายตวัดตวัด นะ เห็นไหมตรงนี้มันดำ ใช้ มุมด้านซ้ายนะครับ ตวัดตวัดมุมมุมด้านขวาก็ได้ ตรงเนี้ยตรงไหนที่มันดำๆอยู่ ลักษณะไปตวัดตวัดสะกิดสะกิดมันขึ้นไปแล้วตวัดเผยๆขึ้นไปก็ได้ เรียกว่าสไลด์สไลด์ก็ได้นะนะครับ ตรงไหนที่มันดำตรงนี้มันดำใช่ไหม ดำก็ สะบัดขึ้นไป ให้มันกลืนครับ บางทีน้ำหนักมือเรายังไม่อะไร ยังไม่นิ่ง เห็นไหม ตวัดขึ้นไป แล้วก็ปัดกวาดนะครับปัดกวาดเสร็จผมออกก่อนนะเพื่อจะตรวจสอบว่า ตรงไหนนะครับที่มี ขอบที่มันดำๆเราก็จะเห็นไงเนี่ยตัวนี้มันดำๆอยู่ แบบนี้ใช้แปรงนะครับแปรงสำหรับ ปัดกวาดเศษผมออกโดยเฉพาะนะของอเมริกานะ อยากได้ก็สั่งซื้อมาได้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาท มันจะได้ขาว ขาวนวลนะเดี๋ยวมันมีมีขอบที่หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาลบขอบนะครับด้วย เจ้า นะครับถอยคันโยกมาหนึ่งแป๊กนะ สักหนึ่งแป๊กนะครับ แล้วก็ลบๆออก ที่มัน เป็นคลื่นอยู่ในดำๆเนี่ยตัวเนี้ย นะตวัดออก ทีนี้เราก็มาสะกิดออก นะตรงไหนที่มัน ไม่สวยแล้วก็แต่ง สไลด์ ค่อยๆนะ ค่อยๆไล่ ตรงนี้มันดำๆเลยมันเนี่ย สกิดออกไหมดังคิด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 เนี่ยตัวเนี้ย ค่อยๆค่อยสกิดใช้มุมด้านขวา สกิดขึ้น นะที่เราไถแล้วหยุดตรงนี้มันจะเกิดคลื่นใช่ไหม หรือว่าเกิดขั้นเกิดข้อ แล้วก็ใช้มุมด้านซ้ายหรือด้านขวา สไลด์ลบข้อลบขั้นออกให้มันกลืนกับ ศูนย์จุดห้า นะ สำหรับท่านที่ ไม่ค่อยชำนาญตัดแบบช่างใหญ่นะ ช่างใหญ่แนะนำให้ใช้รองฟันเลย ครับให้ใช้รองฟัน ให้สวมรองฟันนะสวมรองฟัน ศูนย์จุดห้า นะแล้วยกคันโยกขึ้นสุดนะค่อยๆสไลด์ ตัวนี้ดำๆใช่ไหมเนี่ย ศูนย์จุดห้า มุมด้านซ้ายสกิดสกิดขึ้น สไลด์ขึ้นไปเลย นี่เป็นหลุมใช่ไหมเนี่ย สไลด์ขึ้นไปเนี่ย ผมจะตั้งหวีขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแล้วก็ไถจวดเลย นะลบขอบลบเหลี่ยมออก พลิกหวีกลับ นะ หนึ่งสองสามสี่พลิกหวีกลับเดินต่อไปเลยรอบศีรษะครับ ใช้หวีใหญ่ๆนะ เราไม่เอาทุยนะเราจะตัดตรงๆไปเลย ท่องไว้นะครับรอดอรอดอ รอดอแปลว่าอะไรอ่ะ ใครรู้ช่วยตอบไปนะ นะตั้งขึ้นเลย หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ตั้งกันเลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตัดจวดจวดไปเลย นะตอรอดอดอ รอดอ มาเดินไปเรื่อย ดีครับเยี่ยม ตัดตรงๆไปเลย ตรงๆไปเลย ตรงๆไปเลย ใช้มุมด้านขวานะ ของเจ้าใบมีดนะ นะครับเห็นไหม แล้วก็ เราจะจวดไปเลย จวดไปเลยนะครับ ตั้งขึ้นมา ตั้งมีดมาตัดตรงๆเลย ตรงนี้ มันยังเข้มอยู่ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ใช้ ปลายใบมีดนะ ปาดจวดๆเลย ตรงนี้นะครับผมแนะนำช่างใหญ่แนะนำให้ ใช้เจ้ารองฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะตัวเนี้ย สไลด์ขึ้นไป มาให้มันคืนๆขึ้นไปเนี่ยตัวนี้ดำใช่ไหมตัวนี้ดำ หายแล้วเห็นไหมสวยแล้ว ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยที่มันดำๆตรงนี้ดำดำ ดำดำ สไลด์ขึ้นไปเลย ตัวนี้ ตัดแค่นี้ก็สวยแล้วพอแล้วไม่ตัดอะไรเยอะแยะ เราไม่ได้ตัดไปแข่งเราตัดให้เน้นให้สวยถูกทรง ถูกวิธีการ เนี่ย ตัดแค่นี้ ก็ได้ตังค์แล้ว นะ เห็นไหมแค่นี้ ขาวนวลกลืนเห็นไหม ขาวนวลกลืนเห็นไหมแค่นี้ ตัวไหนไม่สวยก็ก็เก็บรายละเอียดตัวนี้มันดำใช่ไหม อืม เห็นไหม ล็อก สไลด์ขึ้นไป นะ ใช้ ศูนย์จุดห้า เก็บช่วยนี่ ไถลักษณะไถ slope ขึ้นตวัดตวัดขึ้นไปเนี่ย แต่ตวัดนี้อันเดียวกันน่ะ ตวัดขึ้นไปถ้าตวัดอย่างเงี้ยมันจะเป็นหลุมนะ ตวัดนี้เป็นหลุมต้องตัดตัดสไลด์เชิดๆขึ้นไปอ่ะ มันจะไม่เกิดหลุมนะ แทงด้านซ้ายแทงด้านขวาด้วยนะ ซ้ายขวา อืม ซ้ายขวา แทงบางทีผมมัน ผมมันชี้ลงมาแต่บางทีมันไม่เนียนนะ ช่วงจังหวะปัดกวาดนะเนี่ย ปัดกวาดให้สะอาด แล้วก็ตรวจดูได้ว่าตรงไหนมันมันไม่สะอาดมันเป็นหลุมเป็นบ่อมันไม่สวย ตัดให้สวยเอาสวยๆนะแค่นี้เอง มาดูวิธีตัดผมส่วนบนนะครับ ว่าเราจะตัดยังไงให้มันสั้นนะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ให้เหลือประมาณสัก ประมาณเท่านี้พอไหมครับประมาณนี้
ครับพอครับ
ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ข้างบนก็ยกขึ้นแล้วก็จวดเลย ให้เหลือสักสองนิ้วนะ center แล้วก็มาแถวด้าน ขวา หรือว่าแถวที่สองนั่นเอง เลยสองนิ้วตัดทิ้งเลย ง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็ ยกขึ้นมา ตัดเลย นะ ง่ายๆ ตัดเลยเนี่ย ตัดเลย หวีกลับมา หวีจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็ตัดเลยเลยสองนิ้วตัดทิ้งก็ได้ นะ คือน้องเขาให้โจทย์มาว่าทรงรอดอต้องมีความยาวประมาณ อะไรห้าห้าเซนใช่ไหม
ครับ
มันยาวไปนะช่างใหญ่ก็บอกว่าเอา ให้เหลือสักประมาณสักสามเซนก็พอ หรือประมาณสองนิ้วอ่ะ ข้างหน้าก็ตัด แล้วก็ตัดยกขึ้นเก้าสิบองศาแล้วตัดยกขึ้นเก้าสิบแล้วตัดปลายปลายนิดเดียว ประมาณนี้พอไหมความยาวน่ะ
พอไหม กว่านี้อีก
ฮะ สั้นกว่านี้จะเดือไหม ถามเพื่อนหน่อย
เป็นไงสั้นพอไหม
หรือจะเอาอีกเอาสักหน่อย
เอา เปิดหน้าค่ะ
เอาอีกนิดไหมเอาอีกครึ่งนึงไหมให้เหลืออยู่แค่นี้
เอาเอาอีกครึ่งนึง
จะเอาอีกครึ่งนึง
ตัดแล้วตัดอีกครับ
ตัดแล้วตัดอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผ่านใช่ไหม โอเค ตัดเลยจวด
คะแนนต้องมาก่อนรูปหล่อไว้ทีหลัง
เหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเรามันหล่ออยู่แล้วเว้ย ความ พร้อมให้มันนี่ พอนะ
ครับ
เออ กูวะ เอาให้สั้นไว้ก่อนเว้ย ไม่ผ่านแล้วมันยุ่ง อืมคว่ำไปเรื่อยแล้วจิกลากลง อืม รอแล้วรอแล้ว มาดูข้างหลังนะดูข้างหลัง ดูข้างหลังความยาวตรงไหนมัน ไม่เชื่อมแล้วก็ตัดให้มันเชื่อมซะ ง่ายๆสบายๆ นะ ตรงนี้ ที่มันยังไม่สวย เก็บตัดเชื่อม มันก็คือรองทรงซอยสั้นนั่นแหละ ทรงรอดอมันจะไม่มีอะไร รองทรงซอยสั้น ทีนี้เราก็จะสไลด์บางเลยนะ ฉีดน้ำนิดนึงให้มันลื่นๆหน่อย ฉีดน้ำนิดนึง ฉีดน้ำก่อน ให้มันชุ่มฉ่ำนิดนึง นิดเดียว จะตัดแบบ advance นะ advance แปลว่าตัดแบบรวดรัดรวบรัด นี่ก็สับให้บาง มันหนาเกินไปให้บางหน่อย แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง สับไปเลย แถวที่สอง แถวที่สามสับไป ให้มันบาง ต่อเลยแถวที่สี่ แถวที่ห้าต่อเลย สับให้บาง ตัวนี้ให้มันบาง สับให้บางนะ ง่ายๆตัดให้ง่ายสบายๆมันจะไปตัดอะไรยุ่งยากแค่ตัดผม อยากจะเรียนตัดผมกับอาจารย์ใหญ่ก็สอบถามเข้ามานะ เรื่องค่าเล่าเรียนอุปกรณ์การเรียน เตรียมตัวยังไงวางแผนเรียนยังไงฝึกกบ ฝึกตัดผมยังไง ให้มันตัดได้นะ เนี่ย หลังจากเราสับเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กวาดออกไหมเนี่ย เห็นเศษผมไหมที่เรากวาดกวาดออกเนี่ย เนี่ยเนี่ยเศษผมเนี่ยที่ติดที่หวีเนี่ย เห็นไหม แล้วก็สับออกประมาณเท่าไหร่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับอย่าถึงห้าสิบถ้าห้าสิบมันจะบางไปนะครับมันจะโกรนไปนะ นะเศษผมที่หล่นนะ ตรงไหนที่มันไม่สวยนะครับเราก็สับให้บางเลย ค่อยๆสับไปนะตัวเนี้ยตัวนี้มันที่มันดำๆอยู่เนี่ย แล้วก็สับให้บางให้ดึง สับให้บาง ทรงรอดอทรงรอดอ ดูซ้ายขวา มันสวยเท่ากันแล้วก็พอนะครับตัดแค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็พอ สวยแล้ว ด้านหลังเป็นไงบ้างครับ โอเคไหม
อืม
ยาวไปไหม
แต่ยาวไปนะเพราะคือฝึกเขาให้แบบให้กำปั๊บแล้วห้ามติดมือ
กำกำไม่ติดมือด้วย
ใช่
กำปั๊บไม่ติดมือก็ต้องเอาสั้นลงไปอีก
ใช่ครับด้านหลัง
ให้เหลือแค่นิ้วเดียว
ประมาณ
ใช่ไหม
ครับ
เออต้องเอาสั้นลงไปอีก
ประมาณข้อหนึ่ง
แล้วข้างบนอ่ะถ้าถ้ากำติดก็ไม่ผ่าน
เหมือนกันไหมคิง
เอายังไงอ่ะ
ไม่ข้างข้างบนห้ามเกินห้าแต่ข้างหลังเอาให้หมด
นี่มันไม่เกินห้าเซนอยู่แล้วมันเหลืออยู่สามเซนอ่ะ หรือจะให้มันเหลืออยู่แค่เซนเดียว
ตรงด้านหลัง
เซนเดียวก็หายออกต้องออกไปอีกเซนหนึ่งอ่ะ จะเอาเฉพาะข้างหลังออกไม่ได้มันไม่สวย
โอ้
ไม่งั้น
มันต้องตัดข้างหลังสั้นแล้วข้างหน้ายาวก็ไม่ไม่ไม่สวยอีก
อืม
ไม่งั้นก็ต้องใส่หมวก จะยอมใส่ทั้งวันไหมล่ะ
ไม่ไหวอีก
นี่ น่าจะรอดอะน่า
เอาสั้นไปเลยไหม จบจบไป
ได้
เดี๋ยวไม่ผ่านนี่เดี๋ยวโดน อาจจะซ่อมอีกเท่าไหร่ยี่สิบครั้งใช่ไหมหรือห้าสิบมันเหนื่อยเลย
สั้นสั้น คะแนนแล้วคะแนน
<laughs> คะแนนโดนหักคะแนนอีกดิโอ้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เอาเดี๋ยวซอยเอาอีกให้ ซอยให้อีกสั้นๆเอ้ามันเกิดปัญหาที่ว่า ลูกค้าบอกว่า มันยาวไปนะครับมันยาวไปก็ไม่มีปัญหานะ เราก็ ต้องตัดตรงเนี้ย สั้นลงไปอีก นะครับสั้นลงไปอีกนะ ก็ให้เหลือแค่นิ้วเดียวเนี่ยเนี่ยนะวิธีตัดนะ นะ ให้เหลือแค่นิ้วเดียวเนี่ย เลยหนึ่งนิ้วตัดทิ้งเลยนะครับสำหรับ ช่างซาลอนนะหรือว่าอยากจะซอยนะ ซอยเข้าไปเลยเนี่ยตรงเนี้ย ให้มันสั้นลงไปอีกนะ นะครับถ้าเราอะไรชำนาญแล้วก็ยกลอยๆแล้วปาดเลย เนี่ยปาดเลยนะ ทีเนี้ย ข้างบนน่ะ มันเกิดความยาวขึ้นไปแล้วตรงนี้ข้างหลังมันสั้นใช่ไหม เนี่ยกลับจับไปไม่ค่อยติดเพราะฉะนั้นก็ต้องซอยออกนิดนะ ซอยอีกนิดนึง ซอยออกนิดนึง ก็ให้เหลือเท่าไหร่นิ้วเดียว โอ้พระเจ้าจอร์จมันสั้นแล้วทีนี้ อ่าทีนี้ก็ รับประกันว่าไม่โดนหักคะแนนแน่นอนนะ เหลือเท่าไหร่นิ้วเดียวเนี่ย นะคีบตัดเลย สวยสวย สวยสวย นะด้านข้างเลยหนึ่งนิ้วก็พอ เห็นไหมมันก็จะสั้นอยู่ฝั่งเดียว มาดูฝั่งด้าน ซ้ายมั้งเห็นไหมตัด เลยหนึ่งนิ้วตัดทิ้งเห็นไหม คีบคีบแล้วตัดเลย นะดูการตัดผม ทรงรอดอ มันแปลว่าอะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกช่างใหญ่ด้วยนะว่าดูจากจังหวัดไหน สัญญาณภาพเสียงชัดไหม สนุกสนานไหมนะครับ ช่างใหญ่สอนให้แบบสนุกสนุกนะ ประมาณนี้ก็สั้นแล้ว ปาดออก แต่ข้างหน้านี้โอเคแล้วนะ อืม ตรงไหนที่มันยาวๆก็ตัดออกนิดนึง ทีนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาสับให้มันบางนะ เข้าไป เออประมาณนี้ เดี๋ยว สับให้มันบาง เราต้องสับฟันปลาสองรอบเพราะว่ามันมันมันต้องสไลด์ให้บางอีก สับให้บาง นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยว สับให้บาง มันหนาไงผมมันหนา ผมมันหนา สับให้บาง นะอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่อยากจะเรียนตัดผม ติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปดนะครับ สาม เก้า เก้า เก้าและ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะ นะครับ ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นำปตทกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้ น้องนางนายแบบนะชื่ออะไรนะครับ
พัดครับ
น้องพัดแล้วก็เพื่อนด้วย นะครับชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไร
คิง
ชื่ออะไรนะ
คิงครับ
น้องชินนะ
คิงคิงครับ
น้องคิงแล้วก็น้องพัดนะครับเรียนหนังสือเก่งๆนะครับแล้วก็เป็นเจ้าคนนายคน ทำธุรกิจก็ขอให้สำเร็จเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอให้มีแฟนดีๆหน้าตาดีๆแล้วก็ตามใจด้วยดีไหม
ดีครับสาธุเลย
ชอบชอบผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้หญิงครับ
โอเคผู้หญิงผู้หญิง ชอบผู้หญิงนะ ก็เป็นกำลังใจให้น้อง พัดกับน้องคิงด้วยนะนะครับ น้องพัดก็ก็ ใจดีนะให้อาจารย์ใหญ่ ถ่ายคลิปสอนตัดผมนะทรงรอดอนะ <laughs> อย่างนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือประมาณสัก สักสองเซนนะสองเซนครึ่งนะครับประมาณนี้โอเคไหมความยาว
โอเคครับโอเค
<laughs> สุดท้ายก็ต้องกลับไปสั้นอยู่ดีนะกลัว ครูฝึกเขาจะเพ่งเล็งใช่ไหม ถ้าเห็นผมยาวเขาทำไงอ่ามานี่นี่น้องพัดมานี่มาใกล้หน่อย <laughs> ขยุ้มหัวปั๊บเฮ้ยยาวไป ยาวไป เอายี่สิบทีไหวไหมยี่สิบทีชั่วโมงนี้
อุ้ยชิวครับ
ชิวเท่าไหร่ห้าสิบ
ตาย
<laughs> ตายพอดี <laughs> เอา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  ก็สู้ๆนะครับ เนี่ยนะครับทีนี้เราก็ปัดกวาด เสร็จผมให้ลูกค้านะครับ อืม ตัดที่อันนี้ สบายๆนะครับตัดปัดกวาดหาแปรงกลมๆหาแปรงนุ่มๆ มาปัดกวาดแล้วก็ได้ตังค์ใช้แล้วนะครับเห็นไหม เรียนครั้งเดียวนะครับ หากินได้ตลอดชีวิตเลย เราจะไปอยู่ที่ไหนเราคนมีวิชายังไงก็ ไม่อดตายนะ ง่ายๆไหมช่างใหญ่ก็สอนง่ายๆนะตัดง่ายๆลูกศิษย์ก็ไปพัฒนาต่อยอดฝีมือเอานะ ชมแล้วช่วยอาจารย์ใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปสอนตัดผมลง YouTube นะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกตัวด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย